ครับผมก็ขอสวัสดีนะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ ชาวรักลมนะฮะ ก็วันนี้ก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ ป่าเล็กๆของเรานี่แหละ เหมือนเดิม ทุกๆครั้งนะฮะ ก็สายแข็งก็มีป่าประมาณนี้นะครับ เราก็รู้กันอยู่ว่า ไปไหนมาไหนก็ไปยากมายากนะฮะ ใครที่เล่นกันอยู่ก็ รู้กันอยู่นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยว เราหาจุดซุ่มเหมือนเดิมนะครับ จุดซุ่ม ว่าเราจะซุ่มตรงไหนนะฮะ อาจจะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราหาจุดซุ่มกันดีกว่านะครับวันนี้นะ ช่วงนี้นกเป้าไม่รู้ย้ายถิ่นฐานไปไหนนะครับ ไม่มีมาให้เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาจุดซุ่มกันดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เอาลำโพงมาด้วยนะฮะ อาจจะเปิด เสียงนกต่อนะฮะวันนี้นะ เดี๋ยวลองดู เปิดเสียงนกต่อจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ติดตามรับชมนะครับติดตามรับชม ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับวันนี้นะ ไปหาจุดซุ่มกันดีกว่าครับไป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  เมื่อกี้ลืม <coughs> เมื่อกี้ก็ มีตัวเข้ามานะฮะ ลืมกด รีบนะฮะก็เลย <laughs> ลืมกดวิดีโอนะฮะ ลืมกด ถ่ายวิดีโอนะครับมี แขกไม่ได้รับเชิญมานะครับ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับวันนี้นะ ก็ ส่องไปเรียบร้อยนะฮะ ระยะก็ไม่ได้ไกลนะครับ ประมาณ18เมตรนะ ส่องไปเรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้ ลืม <laughs> ก็คือรีบนะฮะไม่ได้กด ถ่ายวิดีโอนะครับผม ส่องมา ประมาณ18เมตรนะฮะ ตัวที่ไม่ได้รับเชิญนะครับผม <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอนะครับวันนี้นะ เจอหัวระเบิดนะครับนัดเดียวนะฮะ นอนแอ่งแมงอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวไปเก็บตัว เดี๋ยวเราไป เรียบร้อย นี่นะฮะ ไม่คิดว่าจะเจอตัวนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวกลับไปจุดซุ่มจุดเดิมนะฮะ มาแล้วนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดซุ่มเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับไป จุดซุ่มเหมือนเดิมดีกว่า วันนี้ก็มานั่งเฝ้าประมาณ3 ชั่วโมงแล้วนะ ไม่มีตัวเข้าเลยนะครับ นอกจากตัวที่ ไม่ได้รับเชิญนะ <laughs> 3 ชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่มีตัวเข้านะเปิดลำโพง บลูทูธไว้ นะฮะ เปิดเสียงนกต่อไว้นะครับ เปิดเสียงนกปลอดนะครับ นกปลอดยังไม่เข้าเลยนะฮะ คิดดูเถอะ <laughs> วันนี้นะ มีแค่ตัว ไม่ได้รับเชิญครับมา แค่แต้มเดียวนะครับ แต่ว่า เสียดายไม่ได้กด ถ่ายวิดีโอนะฮะ เพราะว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่นิ่งนะฮะมันไม่นิ่งเหมือนนกนะครับ มันกระโดดไปกระโดดมานะก็เลยลืม กดวิดีโอเลยนะ วันนี้ก็น่าจะ ไม่ถือว่าแห้วนะครับได้ไอตัวนั้นมาอยู่นะฮะตัวหนึ่งนะ ได้ไอ้เจ้าตัวนั้นมาก็ น่าจะคุ้มแล้วนะฮะวันนี้นะ <laughs> ถือว่าคุ้มนะ <laughs> ไม่ได้รับเชิญนะครับ แต้มนั้นไม่ได้รับเชิญนะฮะ ต้นนี้ที่เคยมาเกาะก็ ไม่มีเลยนะฮะวันนี้นะ คงต้องกลับแล้วฮะวันนี้นะ <laughs> น่าจะมีแต้มเดียวนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปซุ่มอีกนิดนึงนะฮะอีกแป๊บนึงนะฮะ ว่ามันจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะฮะ วันนี้รู้สึกว่าไม่หมานนะฮะ ไม่หมานนะ เอาเป็นว่าถือว่าเรามาเที่ยวป่าแล้วกันนะฮะ ถือว่ามาเที่ยวนะครับผม อันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเฝ้าอีกนิดนึงนะครับแป๊บนึง3 ชั่วโมงกว่าแล้วเกือบ4 ชั่วโมงแล้วนะครับที่เข้ามาเนี่ย ยังไม่มีตัวเข้ามาเลยนะครับ ขนาดนกปลอดยังไม่เข้าเลยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเฝ้าอีก นิดนึงนะครับ ไปครับไป ครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ได้มากับตลับนะฮะ ก็มาแบบ พกพาสะดวกนะฮะแบบนี้นะ ไม่ได้ใส่ตลับมานะครับวันนี้หัวระเบิดนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงนะครับผม นี่นะฮะ มากับหัวระเบิดนะครับวันนี้นะ ก็อย่าง ต้นคลิปให้ดูนะฮะ ก็ ไม่ถือว่าแห้วนะฮะวันนี้นะ ถ้าบอกว่าแห้วก็ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า มีแต้มมาแบบ หนึ่งแต้มนะฮะ แบบไม่ได้ รับเชิญนะฮะวันนี้นะ <laughs> สายล่าก็คงจะรู้ดีนะฮะ ว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับหัวระเบิดนะที่เคยใช้งานนะครับผม นัดเดียวจอดเลยนะฮะ ถ้าใครเคยใช้หัวโดมแล้วก็มาใช้หัวระเบิดของสายแข็งนะครับก็จะรู้ ความแตกต่างกันนะครับสำหรับการล่าทุกๆตัว จบทุกๆตัวครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งนะ ได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านได้ดูได้ชมอีกนะฮะ ต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ ลาไปกับป่าเล็กๆผืนนี้นะฮะ สวัสดีครับ